เพื่อนมึงต้นไม้อะไรเนี่ย
ไม่มันต้องทำ skin แล้วเปลี่ยนเพศโปรมันลง
กูบอกเดี๋ยวโปรลง
เป็นที่อะไร
อ้าว
กูอะ แต่กูว่าได้นะมึงไอสัตว์ มึงอะเป็นไรกูก็คุยดีๆเปล่า
เป็นอะไรเป็นอะไร
คุยดีเปล่า
แล้วกูไปด่ามึงยังเนี่ย
ไก่แม่มึงอะแม่มึงตายไปลุยดอก
มันด่าลูกด่ายี่ลีลูกอีดอกกูรั่วอะไรเหี้ย ลำมาก่อนเลยมึงลำมาไกลเลยมานี่ไอ้สัตว์ โอ้ยยี่นี่ต่อยอย่างกากเลยเหี้ยเอ้ยกูจะตีเล่นกูยังชนะเลยไอ้สัตว์
เพราะกูเลือกถือในสิ่งห้ากูเลยไม่ทำในสิ่งห้ากูเคยชีวิตผิดพลาดกูตัดทั้งโลกมาเพิ่มพลังจิต
เออสวยสวย
ชีวิตก็อยู่ที่เราเลือกบางครั้งก็มีสีเทาเปื้อนอย่าทำแบบนี้ไม่เอาเพื่อนใครๆก็บอกได้เอาไม่เอาเรื่องไอ้สัตว์มึงควรจะคิดใหม่คิดอีกน้ำท่อม
กูโดนไอลี
เดี๋ยวกูด่าเดี๋ยวกูด่ามันเดี๋ยวกูด่ามันแน่เดี๋ยวกูด่ามันแน่เฮียนี่เดี๋ยวกูด่ามันแน่ไม่ต้องกลัว
อยู่ไหนไปเอามาซิปดีซิปอีกเยอะ ไอ้สัตว์มึงเคยอย่าทำมาชิดดิกูไม่ได้รวยแต่เรื่องกูเคยเป็น K from back to Regis ไม่สนคำคนกูให้แต่ใจใครเป็นยังไงก็ให้มึงดูดิทำตัวทุเรศสุดติดพวกมึงอะ bullshit กูไม่เคารพไม่ว่าไอ้พวกศัตรูที่ยังทำตัวอย่างหมาเมียมึงมันสตูบิช
พวกกูโดนไอ้เหี้ยโหลนว่ะกูแพ้ไอ้เหี้ยโหลนว่ะ
That bitch she's so stupid แต่กู walking like a cool kid ตอนกูทำให้พวกมึงดูให้พวกมึงรู้ว่าพวกกู
ไม่มันโดนที่รถแต่เลือดกูเหลือ 68อ่ะ
do it I was sex and money drugs and booty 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 ถ้าบอกอยากโดนกูยิงธนูก็ไปที่รูไป
ไปไง
like a kill bitch yeah ปานาดิปาตาแล้วผมไม่ได้ฆ่าสัตว์ผมไม่ได้แดกตาปลาต่อยหน้าพวกมึงแตกมึงคงต้องแดกยาชาถ้ามึงขโมยพาราก็อาจจะหน้าท่าหน้า bitch
โดนซะที่ไหนอะเพื่อนตายคู่ดิ
กาเมสุมิชาจาราแล้วผมก็ไม่ได้ขี้โม้ผมไม่มุสาวาทาและกูบอกกับพวกมึงอย่าไปแดกเหล้าที่บางนาเดี๋ยวโดนสุราเมโรยามาชอบประมาตรฐานนา bitch
กูไหวรถนึงก็ได้ เฮ้ยมันวิ่งมาหากูนะมันเอากูมันเอากูมันเอากูก่อนมันเอากูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยหลีกทางให้กูแรปดิ Smoking backwood ตีตูดตอน the black whip จะพูดดำควยอะไรถ้าเกิดว่า they don't have TSC เป็น purpose back นานๆไปกาไม่
เฮ้ยกูโดนไอ้รถมา
addict ได้เวลากูมาละสมองมึงตื้นกูมาลึก เพื่อนกูบอกมาฟักและจำไม่ได้เดี๋ยวพานึก พี่กูแดกน้ำปลาหน้าอาการเหมือนน้ำพาคึก2,000 from the bottom ชื่อกูต้องจารึกและกูไม่ฟักกับพวกกระจอกหรือเอาง่ายๆคือปอยอลูกกะหรี่หน้าหีพ่อมึงตายคอวยอไล่ราวเท้าดูพื้นที่เหมือนอบตและกูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่เพื่อนกูเจ๋งคอทอคุย
มึงโดนมันเยอะปะ สวย แชมป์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 
แต่กูเลยมามึงอ่ะ มึงกูไอ้สัตว์
เพราะกูเลือกถือในสิ่งห้ากูเลยไม่ทำในสิ่งห้ากูเคยชีวิตผิดพลาดกูตัดทั้งโลกมาเพิ่มพลังจิตบ้าชีวิตก็อยู่ที่เราเลือกบางครั้งก็มีสีเทาเปื้อนอย่าทำแบบนี้ไม่เอาเพื่อนใครๆก็บอกได้เอาไม่เอาเรื่องไอสัตว์มึงควรจะคิดใหม่คิดอีกน้ำท่อมอยู่ไหนไปเอามา
เคาน์เตอร์สวย
กูตายคู่เพื่อน
ซิปดีซิปอีกเยอะไอสัตว์มึงใครอย่าทำมาชิดดิกูไม่ได้รวยแต่เรื่องกูเคยเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหลอกให้กูหลอกเป็นควาย
K from back to Regis ไม่สนคำคนกูให้แต่ใจใครเป็นยังไงก็ให้มึงดูดิทำตัวทุเรศสุดติดพวกมึงอะ
กูหลอกเป็นควาย เฮ้ย
bullshit กูไม่เคารพไม่ว่าไอ้ ไอ้พวกศัตรูที่แย่งทำตัวอย่างหมาเมียมึงมาสตูปิด
พ่อมึงอะ
ครบแล้วพี่ครบแล้วพี่ครบแล้ว
พ่อมึงอะมึง
สี่อะไรผมนับอยู่นะ
กูก็นับอยู่
เออมากูให้มึงอีกวินนะ
จดอยู่ไม่แล้ววินต้นไม้มึงไม่นับหรอวินนั้นมัน
วินต้นไม้อะไรไม่นับก็ได้ไม่นับก็ได้
ไม่วินนั้นกูไม่นับอยู่แล้วนะแชมป์ก็ครบห้านะ
มันครบแล้วเพื่อน
ใช่
อยู่มันครบแล้วกูไม่เคยนับพลาดไอ้เหี้ยหมัดอะ
Respect your OGs, man.
ลงหัวบอกให้นะ
ได้ล้นได้ล้น ได้ล้น
Young Sek is right here.
ได้ล้นเยอะได้ล้นเยอะ
Legendary. I'm young, sick, low, so but I'm a doing drugs and I'ma go for dolo. Be sure I'm doing thugging. If you can do no show, bitch,
ไหวไหมสัตว์เวยยังกากเลย
จบแล้ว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 ไอ้กระจอก
เขาไม่เรียงตัวเอาเดี๋ยว
หนึ่งอะไรมึงบอก2-2แล้ว เพื่อนกวเนี่ยเพื่อนกวเนี่ยเพื่อนกว
ไหนเพื่อนมึงตัวไหน
โน่นน่ะโน่นน่ะเดี๋ยว
มา
กี่วินนะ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 
มึงเอากับกูปะเพื่อนกูเอาอ่ะตัวนู้นอ่ะ
เออมากูเล่นก็ได้มากูไม่โหดแต่กูเล่นก็ได้
Young, I'm young, I'm young, I'm young, say I'm young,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  say I'm young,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  say กูบอกว่าใจสั่งมา because I'm young, say ให้ยากทั้งแม่มึงสั่งลากูไม่มีพังเบรกจะลองของก็ลองได้กูบอกว่ายินดีไม่ใช่ Justin Bieber แต่พี่ Justin Lee
Still the same old boy early damn so ลอยถ้ามีเพลงก็โชว์หน่อยแต่ระวังดีๆอย่าโชว์ไปเพราะพวกพี่พกลูกหม้อ boy just don't leave me no choice
I got it shit, I got it shit กูบอกกูเอาอยู่ Is that your bitch, is that your bitch พี่จะได้เอา ถูกมันได้เวลาลอยทุกคนตั้งตาคอยพวกมึงก็รู้กู classic like J.R. Boy I'm young, sick, low, so but I'm a doing drugs and I'ma go for dolo. Be sure I'm doing thugging. If you can do no show, bitch, we don't give a fuck. นั่นเน็กแม่งพกแต่โฟโฟพ่อแม่มึง gonna show I'm young,
เฮ้ยยี่แพ้ได้ไง
I'm young, I'm young, I'm young, say I'm young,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  say I'm young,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  say I'm young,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  say we don't be smoke, we rock ที่ผ่านมาไม่มีเวลาส่วนนั้นเองซึ่งไม่จีชังใครจะเป็นและใครจะตาย never business we in my hand gonna slap you with it. Trust me when you don't want that beef early day.
เฮ้ยเหี้ยมันทำไมมันรับรัวเลยวะ
We are
แพ้ว่ะลีเหี้ยเมื่อกี้กูแพ้มันเฉยเลย
What have we done? I'm young, sick, low, so but I'm a doing drugs and I'ma go for dolo. Be sure I'm doing thugging. If you can do no show, bitch, We don't give a fuck นั่นเน็กแม่งพกแต่โฟโฟพ่อแม่มึงกองที่โชว์
ผมละ30
แก
ได้ได้ได้จำ
I'm young, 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 say I'm young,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  say.
อยากเอาเลยเอาจริงก็เลย เต้น้อง
I can't even lie. กูคนเดิมที่ยังคง still outside คิดถึงคนที่ตาย but I just cannot cry. I ain't gotta tell you why. I can't even lie. กูคนเดิมที่ยังคง still outside คิดถึงคนที่ตาย but I just cannot cry. I ain't gotta tell you why. It's just me and my double cup. I ain't gotta talk about it. Lifestyle จากเด็กบ้านนอกใช้ชีวิตเหมือนกูนะ addict. Married to the game กูจะพูดแบบไม่มี limit ทำให้ hater panic กูดีเหมือน Pacific. Rest in peace ทุกเพื่อนที่ตาย But it's good กูมีเพื่อนที่ high. I got hoes side to side. I'm with the same P ที่จะ ride. I'm in the same city ที่จะ high กูอยู่ใน field ที่กูน่าจะ fight บอกกับคนที่บ้านกูยังคง fight ที่กูตบยาน้ำมันเป็น vibe. I just do this shit for my life แต่กูไม่ต้องการพวงมาลัยบอกเด็กๆอย่ามาเล่นกับไฟ มึงจะคิดถึงกูวันที่กูหาย และกูไม่ชัวร์ว่ามันจะดีหรือร้าย กูบอกไว้แค่กูโกหกไม่ได้ และกู make it easy เหมือนมันง่าย I put ความเมา on the grind. I can't even lie. กูคนเดิมที่ยังคง still outside คิดถึงคนที่ตาย but I just cannot cry.
เหี้ยเมาเลย
I ain't gotta tell you why. I can't even lie. กูคนเดิมที่ยังคง still outside คิดถึงคนที่ตาย but I just cannot cry. I ain't gotta tell you why.
I stack it. Since the young, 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 ตอนกูเด็ก Stack the paper, yeah, getting on check.